โอ้โห เป็นไง สีดูน่ากินไหม ดูลูกกวาดมากทุกคน ดูดิ ตัวนี้คือ Candy Gaming Keyboard Rainbow Light LED 19 Key Anti Ghost คีย์บอร์ดแบบ membrane คีย์แคป 3 สี คีย์บอร์ดไซส์ 68 คีย์ เชื่อมต่อผ่าน USB ตัวคีย์บอร์ดจะเป็นไซส์ 65% 68 คีย์ ดูการวางปุ่มของเขานะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มแบบ membrane เป็นปุ่มยางนะครับ นี่ พิมพ์นุ่ม ใครที่ชอบทำงานตอนกลางคืนนี่เสียงจะได้ไม่ดังมากนะทุกคน รุ่นนี้จะมีสายติดมาไม่สามารถถอดสายได้นะครับ หัวเชื่อมต่อจะเป็น USB A ความยาวของสายจะอยู่ที่ 2 เมตร สายนี่ยาวเลยนะ มาพร้อมไฟ LED 19 โหมด กดตรงนี้ ปิดไฟ เปิดไฟ สลับโหมด ลดความเร็ว เพิ่มความเร็ว ลดแสง เพิ่มแสง การใช้งานก็จะมีอยู่ตรงนี้ กดง่าย มา เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย ตัวคีย์บอร์ดรองรับระบบของ Windows ถ้าเอามาใช้กับ Android ก็สามารถใช้งานได้นะ นี่เสียบให้ดูเลย นี่เห็นไหมมีให้เลือกถึง 19 โหมดเลยนะครับ ดู โอ้โห ไฟนี้เรียกว่าสว่างจ้า สว่างเลยนะ โหมด rainbow ก็มีนะครับ จะพิมพ์แบบปึ๊บฟึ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 บอย่างนี้ก็ได้ เร่งความเร็ว นี่ฟืดฟืดฟืดเลยเห็นไหม ลดความเร็ว อ่ะ ช้าๆ <laughs> เวลาที่เล่นห้องมืดๆนะทุกคนสะใจมาก แล้วก็ตัวปุ่มเสียงไม่ดังมากด้วยนะ ตรงนี้เป็นปุ่มยางนะครับ ดูสิ ถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้สามารถกดดูที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ราคาค่าตัวไม่เกิน 1 แบงค์ม่วงอ่ะทุกคน ก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดูน่าใช้ และที่สำคัญตัวนี้มีประกันจาก Neolution eSport 2 ปี โอ้โห คุ้มเลย นี่ถ้าใครจะหาซื้อคีย์บอร์ดเกมมิ่งตัวเริ่มต้นดีๆนะ นี่จัดไปตัวนี้ เขาจะมีให้เราเลือก 3 แบบในโทนสีเขียวส้มฟ้าดูนะครับ ส้มเขียวฟ้า ฟ้าส้มเขียว เขียวฟ้าส้ม <laughs> ดูดิ น่าใช้ไหม